วิดีโอนี้เราจะแนะนำวิธีการฝากเงินกับ Dupoin เข้าสู่ระบบผ่าน AccTrade หรือแอปพลิเคชันบนมือถือของเรา ไปที่เมนูเงินทุนและคลิกฝากเงิน จากนั้นเลือกวิธีฝากเงินที่ต้องการมี สอง วิธี วิธีที่ หนึ่ง โอนเงินผ่านธนาคารระหว่างประเทศหรือภายในประเทศ ทำการฝากเงินโดยใช้ข้อมูลบัญชีในหน้านี้ ระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝากและเลือกบัญชีเทรดปลายทาง แนบหลักฐานการโอนโดยแคปหน้าจอรายการธุรกรรม กรุณาตรวจสอบยอดเงินและบัญชีปลายทางให้ถูกต้องก่อนยืนยัน วิธีที่ สอง ฝากเงินผ่านสกุลเงินดิจิทัล เลือกสกุลเงินดิจิทัลที่คุณต้องการ ระบุจำนวนเงินฝากของคุณและเลือกบัญชีเทรดปลายทาง สแกน คิว อาร์ Code หรือคัดลอกที่อยู่คริปโตวอลเล็ตของคุณ และวางในวอลเล็ตของคุณเพื่อดำเนินการชำระเงิน คุณสามารถตรวจสอบสถานะการฝากเงินและประวัติย้อนหลังได้ที่นี่ กรุณารอการอนุมัติรายการฝากเงินภายในระยะเวลาไม่เกิน สิบ นาที ขอแสดงความยินดี คุณได้เรียนรู้วิธีการฝากเงินกับ Dupoin เรียบร้อยแล้ว